ได้สัมผัสจากความรู้สึก ของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องพ่อแก่แม่เฒ่า อยากเห็นเบิ่งแววตาเพิ่นแล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากฟังนโยบายแล้วครับพี่น้องครับ ผมสัมผัสได้ เบิ่งแววตาเพิ่นได้ เพิ่นอยากให้จังหวัดอุดรธานีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นครับพี่น้อง ตอนแรก ผมนี่ คิดได้ใจว่า ลงนายกอบจเที่ยวนี้ ชนะกับเหตุงาน แต่ถ้าบ่ชนะก็บ่เป็นหยังถือว่าเฮ็ดดีที่สุดแล้วแต่ตอนนี้บ่แม่นหรอกครับคิดไม่หรอกครับพี่น้องครับ ผมเฮ็ดงานให้หนัก เดินพบปะพี่น้องให้หลายที่สุด เพื่อสิขอความขอจิตขอใจให้พี่น้อง ส่งผมเป็นนายกอบจอุดรธานีครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวกุมภวาปีที่รักทุกท่านครับ ผมคณิศร ขุริลัง ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีพรรคประชาชนหมายเลขหนึ่งครับ ผมขอเสียงพี่น้องชาวกุมภวา ผู้มีหัวจิตหัวใจรักประชาธิปไตยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมคณิศร ขุริลัง บ้านอยู่ตลาดบ้านห้วยอยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เรียนหนังสือ จบชั้นประถม อยู่โรงเรียนเทศบาลสามบ้านเราเทศบาลอุดรธานีในสมัยนั้น จบป หกแล้วเรียนม หนึ่งฮอดม หก อยู่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จบโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลแล้วครับเดินทางเข้ากรุงเทพครับแม่ ไปเรียนกฎหมายอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบกฎหมายแล้วเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นทนายความอยู่กรุงเทพอยู่ห้าปี ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกลับมาอยู่บ้านเฮาครับอยู่ตลาดบ้านห้วยครับมาเปิดสำนักงานทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายและประกอบธุรกิจเจ้าของ จนตำแหน่งทางด้านทนายความ เคยเป็นประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมสองสมัยครับพี่น้องครับ จบปริญญาโท จากคณะรัฐประศาสนศาสตร์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า นอกจากนั้นเคยเป็นครูครับเคยเป็นอาจารย์เคยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสอนวิชากฎหมายธุรกิจ เคยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่วิทยาลัยสันตพลสอนหลักวิชาชีพนักกฎหมาย พี่น้องครับ ด้านการเมืองครับเดินทางการเมืองเข้าสู่การเมืองท้องถิ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมัยแรกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครอุดรธานี สมัยที่สองเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี โดยได้รับเลือกตั้งจากสมาชิกให้เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีคนที่หนึ่งและเคยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีสทก็เป็นมาแล้วสอบจก็เป็นมาแล้วรองนายกอบจก็เป็นมาแล้วพี่น้องชาวกุมภวาปีส่งคณิศรเข้าสู่ตำแหน่งนายกอบจได้ไหมครับ มามือนี่ สีมาขอเว้านโยบาย มาเอานโยบายไม่พี่น้องฟังเพื่อพี่น้องจะได้ไปพิจารณา แต่ว่าก็บ่ต้องพิจารณาเนาะเลือกแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ โดยนโยบายผมนะครับ นโยบายแปดเสาหลักพี่น้องคงเห็นแล้ว บ่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการที่ทันสมัยนะครับเรื่องขนส่งเรื่องน้ำประปาเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อม เห็นแล้วในแปดเสาหลักแต่ผมมีนโยบายเร่งด่วนอยู่หกด่วนครับพี่น้องครับด่วนที่หนึ่ง ผมจะเฮ็ดอบจอุดรธานีให้เป็นอบจโปร่งใสตรวจสอบได้ไทยอุดรมีส่วนร่วมคอร์รัปชันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง อบจโปร่งใส งบประมาณซุมือนี่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนี่ครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังแน่พี่น้องบ่รู้เด้ แต่หากผมเป็นนายกอบจผมเสี่ยวงบอบจมาเปิดเผยว่ามีโครงการใดแน่ใส่ไปเท่าใดสามสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าแสนหกแสนเอาไม่พี่น้องเบิงและที่สำคัญพี่น้องสามารถที่จะร้องเรียนแสดงความคิดเห็นเข้าไปในเพจอบจในทางออนไลน์ทางดิจิตอลนายกต้องมาตอบเองครับ มาตอบให้ฟังว่าสิเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดมือใดเฮ็ดจังใดเช่นถนนชำรุดทรุดโทรมสิเฮ็ดบ่ท่านนายกก็ต้องมาตอบ ไทยอุดรมีส่วนร่วมคณิสรสิมาฟังพี่น้องครับเป็นสภาพประชาชนนี่ล่ะแต่บ่ต้องเข้าไปอบจอุดรครับคณิสรสิมาฟังอยู่ศาลากลางบ้านมาเดินวัดหรือ ในเลื่อนจังซี่ล่ะครับให้พี่น้องเสนอ นโยบายเสนอโครงการให้นายกอบจไปเฮ็ดครับสั่งนายกได้ คือเป็นการร่วมคิดร่วมทำเพื่อนำความเจริญสู่ท้องถิ่นมักบ่ครับจังซี่พี่น้องครับ คอร์รัปชันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ โครงการใดนโยบายใด มันเป็นตักซ้อให้เกิดการทุจริตการฉ้อราษฎร์บังหลวงการกินสินบาทคาดสินบน เป็นประโยชน์กับคนบ้านใหญ่คนบ้านน้อย คณิสรบ่เฮ็ดครับคณิสรสิเฮ็ดนโยบายโครงการที่เกิดกับพี่น้องชาวอุดรเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวอุดรทั่วจังหวัดและเกิดประโยชน์จริงๆอีหลีครับพี่น้องครับ คอร์รัปชันเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ข่าวว่ากองนั่นฝ่ายนี่สิคอร์รัปชันสิทุจริตคณิสรเข้าไปตรวจสอบเอง และที่สำคัญ หากมีการทุจริตคณิสรจะดำเนินการตามกฎหมายโดยเด็ดขาดครับ ต่อมาด่วนที่สองครับ ล่อพ่อสอต่อก้าวนาอยู่ใสกับใกล้บ่ สู้มือนี่ครับพี่น้องครับ ล่อพ่อสอต่อเพิ่นมีศักยภาพนี่ครับ คนเพิ่นก็เก่งพยาบาลก็เก่งเจ้าที่สาธารณสุขก็เก่งเป็นแปลว่าเพิ่นมีข้อจำกัด ด้านงบประมาณครับพี่น้องครับเมื่อมีข้อจำกัดด้านงบประมาณ เพิ่นก็เลยบ่สามารถที่ดูแลพี่น้องในทั่วถึงเครื่องไม้เครื่องมือก็บ่ทั่วถึงแต่หากคณิสรเป็นนายกอบจครับ จะรับโอนล่อพ่อสอตอมาสังกัดอบจอุดรธานีเพื่อสนับสนุนงบประมาณเข้าไปครับ เฮ็ดอาคารสถานที่ให้มันสวยงามเทียบเท่าคลินิกในเมือง มีแผนกตรวจโรคทั่วไปแผนกทันตกรรมแผนกแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยแผนกกายภาพ แผนกจิตเวชแผนกความดันแผนกเบาหวานเพื่อดูแลพี่น้องตั้งแต่ครรภ์มารดาจนสู่เชิงตะกอนถ้าเฮ็ดได้แบบนี้จะต้องมีหมอมาประจำสัปดาห์หนึ่งอย่างหน่อยมือหนึ่ง หากเฮ็ดแบบนี้แล้วพี่น้องก็บ่ต้องเดินทางไกลครับมาโรงพยาบาลอำเภอไปโรงพยาบาลศูนย์หรือว่าไปคลินิกในเมืองเสียเวลาเวลาเสียค่าใช้จ่ายเสียค่ากินค่าอยู่ตื่นตั้งแต่ตีสี่กลับบ้านบ่ายสาม ถ้าเฮ็ดรับโอนมาแล้วพี่น้องสามารถใช้บริการรอพ่อสตได้อย่างใกล้ชิดเต็มที่เลยครับพี่น้องครับ หากคณิศรได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ สิรับโอนล่อพ่อสต มาสังกัดอบจอุดรธานีอย่างหน่อยอำเภอหนึ่งสองแห่งทันทีครับอย่างหน่อยครับ ต่อมาครับ น้ำประปาใสดื่มได้ตลอดปีด่วนที่สาม ซุมือนี่ บ้านเฮ้าต้องซื้อน้ำกิน เกือบทุกครัวเฮือน พรรคประชาชนเพิ่นเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องตรงนี้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมันก็หลายขึ้น พรรคประชาชนเพิ่นมีวิศวกรทรัพยากรน้ำ อยู่พรรคครับ จะเอาองค์ความรู้มาให้ประปาหมู่บ้านประปาตำบลสนับสนุนผ่านอบตผ่านเทศบาลตำบล เอาน้ำขึ้นมา ถังบักใหญ่ ใส่สารสมเท่าไหนมาอีกถังหนึ่งใส่ข้อลิ้นเท่าไหนสูบขึ้นไปก่อนสิปล่อยลงมามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์วัดค่าสารเจือปนในน้ำหากสามารถใส่ได้แล้วดื่มได้แล้วเพิ่นต้องมาปล่อยลงมาพี่น้องกินพี่น้องใส่เฮาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วครับอยู่เทศบาลตำบลอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนายกซื้อนายกเทพพรมาอยู่ด้วยครับมือนี้อยู่ไสนอ เฮ็ดสำเร็จมาแล้วอยู่บ้านเฮาอยู่อบตหน้าบัวอำเภอเพ็ญ คำว่าดื่มได้บ่ได้ขึ้นเองได้ไหม บ่ได้ขึ้นเองได้พอได้รับหนังสือรับรองจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขว่าน้ำประปาอยู่อาจสามารถอยู่หน้าบัวสามารถดื่มได้หากคณิตสอนได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจจะสนับสนุนงบประมาณเข้าไปครับว่าเกินมองละสามแสนครับ เพื่อให้พี่น้องได้น้ำกินน้ำใช้อย่างสะอาดตลอดปีครับ ด่วนที่สามผ่านไป ด่วนที่สี่ครับ ขนส่งสาธารณะ ซุมือนี่สิไปใสมาใสกับลำบากถ้าบ่มีรถยนต์บ่มีมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวหากคณิศรได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจจะสนับสนุนครับ ขนส่งมวลชนชั้นต่ำหลักสิ่งแวดล้อมเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถ อี วี แล่นจากใจกลางเมืองผ่านสนามบินผ่านสถานีขนส่งมาสู่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดอุดรธานีเช่นอำเภอของเรา ทะเลบัวแดง อำเภอหนองแสง ผู้ฝอยล่มจังสิครับ หากคณิศรได้รับเลือกตั้งนะครับรถจะต้องออกตรงเวลาถึงจุดหมายตรงเวลาถึงจุดล่อคอยตรงเวลาเอาแอปพลิเคชันเอาเทคโนโลยีมาปรับใส่ครับว่ารถหอดใส่แล้ว หาก ผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจครับ เฮ็ดทันทีครับสนับสนุนทันทีครับพี่น้องครับ ด่วนที่หา ถนนปลอดหลุมไฟสว่างและกล้องวงจรปิดทุกจุดเสี่ยงครับพี่น้องครับ ซุมือนี่ ผมลงพื้นที่ไปใสมาใสสิ่งที่พี่น้องจมหลายที่สุดคือถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อหลายหลาย ลูกหลานขับมอเตอร์ไซค์เฮ้าน้ำละขับไปตกหลุม หัวแตกเข้าถลอก ผมนะครับในปีแรก สิ่งที่ผมจะต้องเฮ็ดคือหากรับตำแหน่งปุ๊บ สิเอิ้นผอ.กองการช่างเอิ้นเจ้าหน้าที่กองการช่างที่ดูแลเรื่อง ถนน อบจ นะครับ ดูแลถนนเรื่องอบจ ผู้จับเวลาทดเวลาให้เด้อ ขอบคุณครับ ฮอดใส่หรือฮือแบก ครับ ผมจะเอ็ดถนนอบจ ให้ปลอดหลุมพี่น้องสามารถเดินทางอย่างสะดวกสบายเดินทางได้เดินทางดีภายในปีแรกครับพี่น้องครับเฮ็ดทันทีครับ ไฟสว่างและกล้องวงจรปิดทุกจุดเสี่ยงคือกัน ความปลอดภัยในร่างกายในชีวิตในทรัพย์สินก็สำคัญเด้ครับ ลูกหลานเฮ้าแม้กระทั่งตัวเฮ้าเดินทางยังมาขึ้น มันบ่ปลอดภัยถ้ามันมืด และที่สำคัญไผมาก่ออาชญากรรมกับบ่รู้ถ้าเฮาติดไฟสว่าง ผู้ร้ายกะย่านเฮาติดกล้องวงจรปิดผู้ร้ายกะย่าน และที่สำคัญหากกระทำความผิดเขาก็สามารถมาเบิ่งกล้องได้อันนี้ก็เฮ็ดทันทีเฮ็ดได้ในปีแรกคือกันครับพี่น้องครับ ด่วนที่หก ซุมือนี่ พี่น้องหวาดผวาด้วยนะครับน้ำหมู่บ้านหวาดผวาอีหยังครับหวาดผวากับผู้ติดยาบ้าครับ เพราะฉะนั้นนโยบายด่วนที่หก ชุมชนปลอดภัยไล่ยาเสพติดครับพี่น้อง หากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ ผมจะสนับสนุนงบประมาณ ให้กับผู้การตำรวจให้กับกองบังคับการตำรวจภูธรให้กับฝ่ายปกครอง เพื่อ ซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเช่นใส่ตรวจด่าน น้ำยาเคมีใส่ตรวจสารเสพติด ผมจะสนับสนุนให้เข้าไปครับเพื่อให้สแกนตรวจ ผู้อยู่กลุ่มเสี่ยงตรวจทั้งจังหวัดเลยพี่น้องตรวจทั้งจังหวัดเลยครับ ตรวจแล้วแล้วคัดผู้ป่วยออกมาเอาผู้ป่วยไปรักษาไปถามโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลธัญลักษณ์ที่เพิ่นมีความเชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดว่าอบจสามารถสนับสนุนอย่างได้แน่ซอยอย่างได้แน่เพื่อเอาลูกหลานเข้ามารักษา ให้หายจากผู้ป่วยให้เป็นคนปกติ และหากภาคเอกชนสถานบำบัดของเอกชนนะครับเขาต้องไปพูดคุยว่าสามารถสิร่วมมือกันได้บอบจสนับสนุนได้บอเพื่อมาเปิดเป็นสถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดเอาลูกหลานเข้าไปบำบัด หากบำบัดแล้วยังเข่าเข่าออกออกอยู่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับพี่น้องครับ แต่ที่สำคัญที่สุดลูกหลานเฮาอยู่ปลายน้ำต้นน้ำคือผู้ฆ่าครับ ผู้ฆ่านี่ หากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจจะเป็นศูนย์กลางครับจะเป็นผู้ประสานความร่วมมือประสานงานต่างๆกับผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้การตำรวจ ให้พี่น้องส่งข้อมูลไม่คณิสรครับส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส เขียนจดหมายน้อยหรือส่งทั้งไล่ผมก็เก็บบนความลับเอาซื้อผู้ฆ่าน่ะไปผู้ว่าเพิ่นเอาซื้อผู้ฆ่าให้ผู้การตำรวจเพิ่นเพื่อให้คนมาดำเนินการตามกฎหมายจับไปขังจับไปดำเนินคดีโดยเด็ดขาดครับพี่น้องครับผู้ฆ่านี่ หกด่วน มักบ่ครับพี่น้องครับ ถ้ามักขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เบ้ามาฮอดตรงนี้สิขออนุญาตบอกข่าวเนี่ย ผมนี่ ถูกโจมตีเล็กๆน้อยๆใส่ไล่ไปสีเล็กๆน้อยๆก็เอามาโจมตีผมทั้งเวที อันที่หนึ่ง บอกว่าผมบ่เป็นคนอุดรธานี ผมถามเนี่ยว่า ผมเกิดอยู่อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับพี่น้องครับ แต่น้อยๆก็ง่ายมาอยู่อุดรอพยพมาอยู่อุดรมาเรียนหนังสือชั้นประถมอยู่อุดร เรียนชั้นมัธยมอยู่อุดร เหตุงานก็เหตุอยู่อุดรตลอดเป็นสทเป็นสอบจเป็นรองนายกอบจก็อยู่อุดรตลอด เอาเรื่องเล็กน้อยมาหาโจมตีกันผมขอเบ้าตรงนี้เป็นที่สุดท้ายครับว่าผมเป็นคนอุดรธานีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ต่อมาครับ ว่าเรื่องหาเรื่องว่าได้เด้ เรื่องนั่นผมก็โต้ไปตอบไปชี้แจงไปเอาเรื่องไม่มาอีก บอกว่า ในสมัยผมเป็นสทเป็นรองนายกอบจมีการทุจริตเกิดขึ้น ผมถามเนี่ยว่าเรื่องเล่าต่างๆนี่บางเรื่องเกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ผมเข้าเหตุการณ์เมืองครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเอามาพันกัน เป็นนายกรองนายกอบจด้วยกัน ผมบ่เคยถูกสตงสอบบ่เคยถูกปปชสอบและบ่เคยถูกดำเนินคดีสักเรื่องครับพี่น้องครับ ผ่านมาสิบสองปีแล้วมันยังเอาความเก่าๆมาใส่ลายป้ายสีกัน ผมก็งืดงืดพี่น้องขอเสียงปรบมือความงืดนะครับ พี่น้องที่เราเริ่มครับ ชีวิตนี่ของผม ผม เหตุงานอยู่กับพ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอดครับ เริ่มจากเป็นประธานสภาทนายความเป็นทนายความ คุกขี้ตีโมงรับเรื่องเล่าร้องทุกซอยเหลือพี่น้องประชาชนจนมาเป็นสทจนมาเป็นสอบจจนมาเป็นรองนายกอบจก็เฮ็ดโดยตลอดครับ แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้ณเมื่อผมเดิน ไปพบปะพี่น้อง ตอนที่ผมได้รับ คัดสรรได้รับอนุมัติจากอดีตพรรคก้าวไกลให้ลงนายกอบจ เดินไปไม่ไหนรู้ไหมครับ เดินไป ได้สัมผัสจากความรู้สึก ของคุณพ่อคุณแม่พี่น้องพ่อแก่แม่เฒ่า อยากเห็นเบิ่งแววตาเพิ่นแล้วอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากฟังนโยบายแล้วครับพี่น้องครับ ผมสัมผัสได้ เบิ่งแววตาเพิ่นได้ เพิ่นอยากให้จังหวัดอุดรธานีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นครับพี่น้อง ตอนแรก ผมนี่ คิดได้ใจว่า ลงนายกอบจเที่ยวนี้ ชนะแต่เหตุงาน แต่ถ้าบ่ชนะก็บ่เป็นหยังถือว่าเฮ็ดดีที่สุดแล้วแต่ตอนนี้บ่แม่นหรอกครับคิดไม่หรอกครับพี่น้องครับ ผมเฮ็ดงานให้หนัก เดินพบปะพี่น้องให้หลายที่สุด เพื่อสิขอความขอจิตขอใจให้พี่น้อง ส่งผมเป็นนายกอบจอุดรธานีครับพี่น้องครับ มาเที่ยวนี้ เฮา ต้อง มาขอแห้งพี่น้องครับ ขอแห้งให้เป็นหัวคะแนนธรรมชาติอยู่ตรงนี้ไปบอกต่อ คนละร้อยคนคนละสองร้อยคนคณิศรชนะแน่นอนครับพี่น้องครับ และที่สำคัญมือฮื้อครับแม่มือฮื้อ วันอาทิตย์ แปดโมงเช้าฮอดหาโมงแรง ผมขอแห้งพี่น้องเลยนะครับ ไปเลือกตั้งไปกาเบอร์หนึ่งแล้วคอยแวะเวียนไปในหน่วยเลือกตั้งนะครับ แวะเวียนไปหน่วยเลือกตั้งแน่เพราะได้กินตุตุมา ได้กินตุตุมาจักสิเฮ็ดหยังกันในหน่วยเลือกตั้งพี่น้องเวียนไปเบิ่งให้คณิศรให้พรรคประชาชนได้บ่ครับ เวียนไปเบิ่ง มองใดยังบ่ฮอดสิบเจ็ดนาฬิกาห้ามปิดหีบ และตอนนับคะแนนเบิ่งดีๆครับ เบิ่งดีๆและอยู่หน้าหน่วยผู้ใด มันไปกระซิบพี่น้องปอนเงินให้จัดการมันเลยนะครับพี่น้องครับ คำตอบสุดท้าย ของชาวอุดร เลือกเบอร์ไหนครับ เบอร์ไหนครับ ขอบคุณหลายๆครับ คำตอบสุดท้ายของอบจ อุดรธานี เปลี่ยนอุดรให้ก้าวไกล ให้อบจเป็นผู้รับใช้ประชาชนคณิศร ขุริรังเบอร์หนึ่งพรรคประชาชนครับ พี่น้องที่รักครับ นับต่อจากนี้ไป ขอถามก่อนครับขอถามก่อนเนี่ย ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ผ่านมา พรรคใดมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งครับ คนที่สมควรซื้อสมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสมควรที่จะซื้ออย่างครับ สมควรที่จะซื้ออย่างครับ ขอเชิญพบกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ณบัดนี้ครับ